สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็อยู่ในเกม Roblox แบบ อะไรไม่รู้เช่นเคยนะคะ แต่มันจะคล้ายๆยันเดริเนาะไม่ต้อง อธิบายอะไรเยอะแค่นั้นแหละ รอมันโหลดก่อนนะคะ ถ้ามันไม่โหลดมันจะเข้าไม่ได้เนาะ รอไอหัวใจตรงคำหมุนก่อน เห็นไหม นี่เพลงมาแล้วก็เริ่ม ต้องรอเพลงด้วยนะบอกจริงอะ ขึ้นอะไรเยอะแยะเนี่ย เข้ามาตัวแล้วก็น่าเกลียดเลยนะคะ อย่าไปแต่งที่โรงเรียนเนาะมา เขาถามกันว่าโรงเรียนไปทางไหนมาทางนี้นะ แล้วก็หา school นี่ไง school เอา home อันนี้อะไร school ใช่ เดี๋ยวมาแต่งตัวกันก่อนนะคะ อันนี้ลองก่อน เราแต่งเป็นผู้หญิงไม่ได้ เพราะว่าผู้หญิงมันตัวเหลี่ยมหัวกลมนี่เหรอ มันก็ไม่ใช่ ไม่เชิงด้วย แล้วก็ นี่หูฟัง ชุดตำรวจก็ดีนะ แต่เราเป็นนักเรียน โอ้ เมื่อกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้น อู้ เต็มเต็มหน้าเลย ไม่เกรงใจฉันบ้างเลยอ่ะ ขอร้องนะเกรงใจฉันบ้างอุ๊ยสภาใส่ชุดนี้ใช่ไหม คำตอบคือใช่ คุยคนเดียวค่ะ เสร็จ ถ้าเดิน โอ้ย อันนี้คืออะไรถ้าเดิน อันนี้ถ้าเดินแหละ ก็ปกติอันเนี้ย เฮ้ยเดินเท่เนี้ย ไปจ้า ชิโนบุ ชิโนลื่นล้ม ชิโนลื่นล้ม ชิโนบุลื่นล้ม ยังเจ๋งเลย ชิโนบุลื่นล้ม ย่อมาจากมิสแกต ปวด โอซานะสองแบบ โอซานะสองแบบแบบเตี้ยกับแบบสูง แล้วก็มีคนตายด้วย ในนี้มีใคร แล้วมีคนตาย ซึ่งฉันเป็นสภาแล้วฉันก็มายืนดูคนตายเพื่ออะไร สภานักเรียนมาใส่ชุดนี้ใช่ปะ ใช่ ไม่เคยดูด้วย อันนี้ย่อส่วนนี้คืออะไร ลม พัดตึง เอาใหม่ทำไมไม่เข้าจังหวะลมพัดตึง เดี๋ยว สภารู้ หวังว่า ในนี้จะไม่มี คนอังกฤษ ดูสิ อะไรเอ่ย No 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 โอเค เรียนเหรอ นี่คือทางเข้าหรือกลับบ้าน คำตอบคือกลับบ้านจ้ะ ออกทางไหน เรามาปั่นจักรยานกลับบ้านหาจักรยานก่อน โอเค กดปุ๊บเจอปั๊บ บ๊ายบาย บ๊ายบายนะเพื่อน อยู่ไหนวะ อ๋อบ้านหลังนี้ จำไว้นะคะใครจะเล่นแบบเนี้ยบ้านเราจะอยู่ตรงนี้เสมอ ก็เข้าบ้าน เอ๊ะ โน ฉันกลับบ้านแล้วนะฉันจะกลับโรงเรียนเพื่ออะไร ฉันกดผิด และฉันก็ไม่ชอบการกดผิดเพราะฉันโมโหฉันแหละ สภาพปั่นจักรยาน ถ้าคนคิดว่าจักรยานหรือเดินเร็วกว่า ดิฉันคิดว่าเดิน อืดตะปืดเจียว เชียว มันอืดตะปืด โอ้ เจอมันก็เจออีฝน อี ผมฟ้า ไงพวก ไปช่วยด้วย โน โน อะไรอ่ะ แป๊บนึงนะ แล้วฉันก็แต่งตัวเหมือนกับเธออย่างนี้เหรอ นอน เหรอ ไม่จำ อุ้ย ไม่ใช้ล้างจานก่อนก็ได้ ไอ เด็กเดียว ฉันควร นอนแล้ว โอเค ฉันควรนอนดีไหม ฉันว่าฉันควรนอนเพราะ ฉันไม่มีชุดนอน ฉันกลัวผี นี่ชุดนอนเหรอ มันชุดโรงพยาบาลเลยเพื่อน นี่แหละ เอา ไม่พอใจเลย เนี่ย ไม่พอใจฉันเจอคนไม่พอใจด้วยล่ะ อะไร อะไรอ่ะ ปรับอะไรเอ่ย อายุ ใช่ไหม เสียง อายุหรืออะไร ไม่เข้าใจไปดีกว่า เมื่อกี้ฉันเห็นคนเดินฉันก็เลยไม่เข้าไป ไม่มีคนเราจะบอกความลับแบบนี้นะ อันนี้คิดว่าเป็นผ้าม่านธรรมดาใช่ไหมลองเดินทะลุไป ตัวอะไรไม่รู้ น่าเกลียดอะ ที่ซ่อนศพเหรอ ไปดีกว่า อ๋อ มาทางนี้ ดีกว่า ก่อนจะจบคลิปเล่นพิเรนสักหน่อย ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะ ขอบคุณค่ะ